หมด
อ่ะ อะไรอะไร
ไหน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 
ก็ไก่
ก็ไก่ดิ
ก็ไก่
ก็ไก่ก็ไก่ดิ ก็ไก่ดิ ก็ไก่ พูดเลย
ก็ไก่
นี่นี่ก็ไก่ ก็ไก่ดิก็ไก่ ก็ไก่ ก็ไก่
หมาใช่
สุนัขหมาหมา
ก็ไก่ ก็ไก่ ก็เอ้ยก็ไก่ อ่านนี่อ่านให้อ่านอย่างเมื่อกี้อีกทีอ่านอย่างเมื่อกี้อีกนี่ลูก
ก็ไก่ พูดดิก็ไก่ ไม่ค่อยพูด
เดี๋ยวเขาพูดเดี๋ยวเขาพูดเองเดี๋ยวเขาอ่านเอง
แอปปี้มันไปไหนนะปี้มัน
ตั้งใจเรียนหนังสือจังเลยอ่ะ ตั้งใจเรียนหนังสือจังเลย
ก็ไก่
ก็เอ้ยก็ไก่
ไก่ดิลูกก็ไก่ดิ
ก็ไก่ ก็ไก่
อืม
ก็เอ้ยก็ไก่
อืม
<laughs> อะไรลูกอ่านนี่อ่านนี่อ่านนี่
อ่านดิ ก็ไก่
<laughs>
ก็ไก่ก็ไก่
ก็กะ ขอไข่
ไก่ก็
ก็เอ้ยก็ไก่
ก็ไก่ลูกก็ไก่ก็ไก่ ไหนลูก อ่านดิเนี่ยก็ไก่ ก็ไก่ ก็เอ้ยกอไก่ หมาหมา รู้ว่าหมาด้วย หมารู้แต่หมาอย่างเดียว
หมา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 
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยนกปะนกปะ อ๋อนกฮูกตาโต
เออตบมือตบมือ
นกฮูกตาโต นกฮูกตาโต แม่มาสอนฮะไหนหมาตรงไหนเลยแล้วหมาอยู่นี่ ไหนไหน อะไรลูก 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 กลัวอะไร กลัวอะไรไม่เห็นน่ากลัว กลัวแบบนี้
อ่ะก็เอ้ยก็ไก่
กอไก่
ขอไข่ในเล้า
กอไก่ดีกว่า
ก็เอ้ยก็เกาขอเขา ก็เกาขอเขา
ก็ไก่นี่
ก็เอ้ยก็เกา
นี่ก็ไก่ก็ไก่ก็ไก่ ก็ไก่ดิ
อ่านดิลูก
อ่านดิอ่านดิ ไหน ก็ไก่ ตบมือตบมือ หาแล้วคูกตาโต หาแล้วคูกตาโต นี่สอเสือเนี่ย สอเสือ ไหนไหนนี่ปอปลาตากลมอยู่นี่ ปอปลาตากลม ทำไม เอาไหนไหน
ก็ไก่ขอเก่า ขอเก่า ขอเก่าขอเข่า ขอเก่าขอเข่า
ไหนหมา หมาอยู่นี่
ขอเก่าขอเข่า
หมาหมาได้แต่หมาหมานี่แหละ ฝนตก หอมจังเลย
ฟัดอยู่นั่นแหละ รักสุดๆ
ชีวิตนี้จะมีหลานกี่คนวะเนี่ย
<laughs>
ฮอนกฮูกตาโต
ตบมือตบมือ
อะไรก็ฮอนกฮูกตาโต อะไรลูกอันนี้สอเสือ นี่ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
อืม
ปอปลาตากลม อะไร จะพูดไม่ได้ พุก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 เนี่ย
เดี๋ยวก็พูดได้ พูดได้ก็จะจ้อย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 
จะด่าปู่นี่ใช่ไหมฮะ
เออ ไม่ด่าหรอกรักปู
ปู่ขี้เหม็นเหรอปู่ขี้เหม็นเหรอ
ป่ะป่ะ
ปลาปลานี่ปลาปลา ปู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 ปอปลา ปอปลาใช่ไหมปูปูปู พ่อมาแล้วพ่อจ๋ามาแล้ว
พ่อจ๋า
เนี่ยอะไรก็ไก่ดิก็ไก่ก็ไก่ก็ไก่
ก็แก
ไหนลูกอันไหนลูกอันนี้ปอปลาปอปลาตากลมเนี่ย ปอปลาตากลมมาไหนลูกอันนี้ปอปลา อันไหนอ่ะ ปลาอยู่นี่ปอปลาอยู่นี่นี่สอเสือ อันนี้ฮอนกฮูกตาโต
ตบมือตบมือตาโต้เราตบมือไม่เหรอ
ตบมือใช่
เออ
อยู่กับพ่อเดี๋ยวพ่อไปส่ง อยู่กับปูแล้วปูไปส่งเหรอ ไหน ไหนไหน โอ้ยกลัวเหรอกลัววัว
กลัวอะไรวะ
กลัววัว
เออกลัว
วัว
กลัวเหรอลูกไม่เป็นให้มีอะไร
เอา แบบปิดด้วย
อ่ะปิดอ่ะปิดปิดปิดอ่ะปิดปิด
อะไร